เดี๋ยวแวะไปแวะตรงคลองถมเซ็นเตอร์อีกนิดนึงก็ได้ครับ ไปถ่ายบรรยากาศ อ่า ร้านเครื่องเสียงสักหน่อยก็ได้นะครับ ตรงนั้น จะมีพวกเครื่องเสียงพวก อ่าลำโพงบลูทูธนะครับ อยู่ตรงแหล่งนั้นเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มี อ่าทั้งเครื่องมือช่างอะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่าง ๆ นะครับ แล้วก็เครื่อง อาใช้ไฟฟ้ามือสองพวก อ่านาฬิกาพวกตาชั่งนะ ตาชั่งประเภท อ่าช่างทองช่างน้ำหนักจิวเวลรี่อ่ะเยอะนะครับ เนี่ยสมัยก่อนหนังโป๊เยอะมากตรงเนี้ยแต่ตอนเนี้ย คือไม่มีแล้วนะครับแทบจะไม่มีเลยนะ ต้องเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ขายในตอนกลางวันนะครับ ก็จะมีสับเวรกันนะ คือช่วงขายกลางวันแล้วก็มี ขายในช่วงกลางคืนนะครับ กำลังจะเดินเข้าซอยไหนวะ เดี๋ยวนะครับ ผมหาทางเดินก่อน ผมหลงทางแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยวนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ หลอดไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ต่างๆ นะ อ่าคลองถม คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็มีเยอะนะที่เนี่ย เนี่ย
คนดีเฮ็ดนี้น้องยอมจำนน
เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในคลองถมเซ็นเตอร์สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ เดินเข้ามาในนี้ อ่าส่วนมากคลองถมเซ็นเตอร์ก็จะประกอบด้วย อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อ่าของใช้ต่างๆ เยอะแยะนะครับ มีครบมีทั้ง จักรยานไฟฟ้าเครื่องเสียงหลอดไฟ แอล อี ดี อ่าหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับนี่อย่างที่เห็นข้างหน้าเลยนะครับ แหล่งรวมของเครื่องใช้ไฟฟ้าดีกว่านะ เครื่องเสียงก็มีนะครับ
ก่อนได้ค่ะ
แผงไฟ แอล อี ดี หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นพวก โซลาร์เซลล์ต่างๆนะ เยอะเลยที่นี่นะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แข่งขันกันขายนะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะ ราคาน่าจะไม่แพงนะครับ กล้องวงจรปิด เนี่ยอย่างพวกกล้อง ซี ซี ที วี พร้อมหลอดไฟเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวเราเดิน แล้วก็เป็นอุปกรณ์ประดับยนต์ต่างๆนะครับ คลองถมเซ็นเตอร์ก็เป็นแหล่งรวมเลยนะ คือเดินเข้าข้างในก็มีตอกซอกซอยอะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ย เดินเข้าไปตามซอยเล็กๆของเยอะเลยนะครับ อย่างด้านในเนี่ย แผงไฟโซลาร์เซลล์เต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกอะไหล่รถจักรยานไฟฟ้า อุปกรณ์อุปกรณ์เสริมของรถยนต์นะครับ อ่า เครื่องเสียงนี่ก็ อ่าเยอะอยู่นะ ทั้งกลางแจ้งทั้ง แนวลำโพงบลูทูธนะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าคึกคักในช่วงเทศกาลนะ หรือบางทีก็ วันปกติก็เยอะนะครับ เนี่ยประเภทเครื่องเสียงเนี่ย เราหนีเพลงลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ ผมแค่อยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่า อ่าอยู่ใน คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็มี อ่าร้านเครื่องเสียงให้เราเลือกนะครับ อ่าแบรนด์ก็อาจจะเป็นแบรนด์พื้นๆนะครับตัวอย่างเงี้ย อ่าซาวมิลานนะครับเป็นหลักเลย เอส เค จี ซาวมิลานนี่แหละครับ ผมเห็นเป็นหลักเลยมิวสิกดีเจนะครับ ลำโพงประเภทเชื่อมต่อต่างๆนะ เนี่ย แล้วด้านในก็จะเป็นพวกกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ เนี่ย จี เอ็กซ์ แอล นะครับ สตรอมนะครับ มีหลายแบรนด์อยู่เหมือนกันนะครับ ที่ ดังๆนะ เอส เค จี ก็เป็นหลักเลยนะครับ จอทัชสกรีน เครื่องเสียงกลางแจ้ง ลำโพงแนว อ่าคอลัมน์นะครับ หรือว่าลำโพงแนว อ่าตู้ลำโพง ดี ไอ วาย ประเภทนี้นะ มิกเซอร์นะครับลำโพงคาราโอเกะนะครับต่างๆ นะครับ เนี่ยของ เอ็ม บี เอ ก็มีนะครับ มีหลายแบรนด์ ส่วนร้านเจนี่เขาก็ขายประจำนะ ผมมาถ่ายคลิปเรื่อยนะครับร้านนี้ เอ็ม บี เอ ซาวมิลานนะครับ ลำโพงประเภทเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ ซาวมิลานนะส่วนมากของซาวมิลานผมเท่าที่ผมเห็นนะ นะครับ ของสตรอมก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยที่นี่มีหลายร้านนะ ขายมาถึงนี่เลยนะร้านเนี้ย ร้านใหญ่นะเนี่ย <laughs> ร้านใหญ่ร้านดังนะเนี่ย เนี่ยถ้าท่านอยากได้นะครับ อ่าอุปกรณ์เสริมของรถยนต์นะครับจอ แอล อี ดี เครื่องเสียงรถยนต์ นะ จำหน่ายเครื่องเสียงรถยนต์นะครับหลอดไฟ อ่า อุปกรณ์ไอทีนะ เนี่ย วิทยุลำโพงรถยนต์นะครับ แล้วก็สายไฟต่างๆนะรีโมทนะครับ เนี่ยเยอะมากเลย กล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดต่างๆนะครับ จำหน่ายกล้องวงจรปิดกล้องไร้สายนะครับนะ จำหน่ายกล้องติดรถยนต์นะ เยอะเลยนะมันมีร้านเข้าไปข้างในด้วยนะผมไม่อาจจะไม่ได้เดินนะครับ เนี่ยกล้องวงจรปิด นาฬิกานะครับประเภทเครื่องชั่งนี้ก็เยอะนะครับนี่ ผมแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่เป็น เหมือนเป็นช่างทองแล้วอยากได้พวกเครื่อง เขาเรียกอะไรนะ ที่เอาไปชั่งพวกจิวเวลรี่อ่ะเยอะนะครับตรงเนี้ย โอ้นี่สวย หลอดไฟ งานปีใหม่เลยต้องพลาดไม่ได้แล้วล่ะครับตรงนี้ โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีพวกจักรยานไฟฟ้าด้วยนะ เนี่ย พวกนี้เป็น อ่าประดับยนต์นะครับประดับยนต์ ประดับยนต์ก็ประมาณพวกนี้นะครับคืออาจจะเป็น อ่าที่ ยางปัดน้ำฝนครับผ้าเช็ดรถ แล้วก็มี รถ จักรยานไฟฟ้านะเป็นบางร้านนะครับอยู่ในนี้ เนี่ยมีหลายร้านนะครับ มันเดินทะลุออกไปหากันได้ครับแล้วข้างในก็ไม่ร้อนเลยนะตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะ ทำให้มันเป็นอากาศเหมือนอากาศห้องแอร์เล็กๆอ่ะแต่มันมันไม่ถึงกับเย็นเจี๊ยบนะ แต่มันก็ไม่ร้อนอบอ้าวอะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทาง ข้างนอกกันนะครับ ผมจะพาเดินไปทางถนนเสือป่าสักหน่อยหนึ่งนะ ตรงแหล่งที่เขาขายของเก่าเลยอะ วันนี้ก็ไม่ได้เดินเข้าด้านในนะครับท่านผู้ชมนี่อุปกรณ์เสริมรถยนต์นะ ที่เขาเรียกว่าประดับยนต์นะครับสีแต้มรถยนต์ พวกเคลือบเงาน้ำยาล้างรถ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมของนาฬิกาเครื่องชั่งนะครับ อ่าเครื่องคิดเลขนะ สว่านนะครับ เครื่องคิดเลขเครื่องชั่งนะตาชั่ง ไหนผมจะให้ดูตาชั่ง เนี่ยครับตาชั่ง เครื่องชั่งของช่างทองแล้วเนี่ย ชั่งน้ำหนักทองได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะเมื่อก่อนแพงมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ หกร้อยห้าร้อยนะครับไม่แพงนะผมถือว่าไม่แพงราคานี้นะครับ ก็เอาไปชั่งพวกประเภทพวกช่างทองช่างจิวเวลรี่อ่ะ เขาจะใช้กันนะครับ อุปกรณ์ห้องน้ำอุปกรณ์รถยนต์นะ ผมไม่ได้เข้าไปแล้วกันเดินรอบนอกแล้วกันนะครับ ข้างในคือเดินเข้าไปเหมือนเขาวงกตอะ ถ้าเดินไม่ดีก็หลงทางอะครับเนี่ย กุญแจ ลมก็มีนะ ของรถยนต์นะครับผลิตภัณฑ์รถยนต์ ส่วนลำโพงบลูทูธนี่ไม่ต้องพูดถึงนะที่นี่เยอะ ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะ คุณภาพก็ถือว่าโอเคครับ มาตรฐาน ถ้าอยากเดินแบบไม่ร้อนก็มาเดินที่นี่แหละคลองถมเซ็นเตอร์เนี่ยครับ ถือว่ามาตรฐานนะไม่ไม่ร้อนแล้วก็ของค่อนข้างจะมีครบอะที่เนี่ย